นายกรัฐมนตรีปากีสถานโกรธอินเดียวางแผนเปลี่ยนสถานะแคชเมียร์นายกรัฐมนตรีของปากีสถานได้จุดกระแสการโต้เถียงกับอินเดียที่เป็นคู่แข่งสำคัญในสัปดาห์นี้โดยให้คำมั่นว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของเขตหิมาลัยที่อยู่ภายใต้การปกครองของปากีสถานในแคชเมียร์เป็นส่วนหนึ่งของประเทศของ เขาอย่างเป็นทางการ นายกรัฐมนตรีของปากีสถานได้จุดกระแสการโต้เถียงกับอินเดียที่เป็นคู่แข่งกันในสัปดาห์นี้โดยให้คำมั่นว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของเขตหิมาลายันที่อยู่ภายใต้การปกครองของปากีสถานในแคชเมียร์เป็นส่วนหนึ่งของประเทศของ เขาอย่างเป็นทางการคำมั่นสัญญาของอิมราน คานที่จะประกาศพื้นที่ของกิลจิตบัลติสถาน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแคชเมียร์ที่ปกครองโดยปากีสถานซึ่งเป็นจังหวัดที่ 5 ของปากีสถานทำให้อินเดียซึ่งอยู่ใกล้เคียงขุ่นเคืองซึ่งเมื่อปีที่แล้วได้เพิกถอนสถานะกึ่งปกครองตนเองที่มีอายุหลายสิบปีสำหรับภาคที่อินเดียควบคุมของแคชเมียร์ในเวลานั้นนิวเดลีแบ่งภูมิภาคที่มีชาวมุสลิมเป็นส่วนใหญ่ออกเป็นสองดินแดนที่ปกครองโดยสหพันธรัฐคือจัมมูและแคชเมียร์และลาดักสัมผัสความโกรธทั้งสองด้านของพรมแดนรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีนเรนทรา โมดีของอินเดียได้ยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับแยกส่วนของภูมิภาคนี้ด้วย ตอนนี้ชาวอินเดียจะได้รับอนุญาตให้ซื้ออสังหาริมทรัพย์ในภูมิภาคนี้ คำสัญญาของข่านมีแนวโน้มที่จะตอบโต้การเคลื่อนไหวของอินเดีย แต่เขาอาจพยายามทำคะแนนก่อนการเลือกตั้งท้องถิ่นในวันที่ 15 พฤศจิกายนในพื้นที่แคชเมียร์แบ่งระหว่างอินเดียและปากีสถาน แต่แต่ละประเทศอ้างสิทธิ์ทั้งหมด เพื่อนบ้านที่ติดอาวุธนิวเคลียร์ทั้งสองได้ทำสงครามเหนือแคชเมียร์ถึง2ครั้งนับตั้งแต่ได้รับเอกราชจากการปกครองอาณานิคมของอังกฤษในปี 2490 ภูมิภาคนี้มักเกิดเหตุโจมตีข้ามพรมแดนตามแนวเขตแบ่งเขต พลเรือนกบฏและกองกำลังของรัฐบาลหลายหมื่นคนถูกสังหารในความขัดแย้งที่ยาวนานหลายปี ข่านประกาศสถานะชั่วคราวของจังหวัดในระหว่างการเยือนพื้นที่ภาคเหนืออันงดงามของกิลจิตบัลติสถาน เมื่อวันอาทิตย์ซึ่งทำหน้าที่เป็นประตูสู่จีนของปากีสถานซึ่งเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดกิลจิตบัลติสถานเป็นส่วนสำคัญของจีนมูลค่า 60,000 ล้านดอลลาร์ระเบียงเศรษฐกิจของปากีสถานที่จะเข้าถึงท่าเรือกาวาดา ทางตะวันตกเฉียงใต้ของปากีสถานในทะเลอาหรับนอกจากนี้ยังตั้งอยู่ระหว่างเอเชียใต้เอเชียกลางและตะวันออกกลางนิวเดลีตอบโต้โดยกล่าวว่ากิลกิตบัลติสถานเป็นส่วนหนึ่งของอินเดียและ ปากีสถานไม่มีสิทธิตามกฎหมายในดินแดนโดยมิชอบด้วยกฎหมายและถูกบังคับให้ยึดครอง